สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำว่านหางจระเข้น้ำแดงค่ะค่ะสรรพคุณของเขานะคะภายนอกก็คือ เอาไปทา ไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือแผลสดนะคะเอาวุ้นเขาไปทานะคะก็จะคลายความปวดแสบปวดร้อนลงได้ค่ะส่วนภายในก็คือรักษากระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบนะคะสรรพคุณเขาเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีว่านหางจระเข้มีเกลือป่นมีแป้งมันมีน้ำแดงมีน้ำแข็งค่ะค่ะลงมือทำเลยค่ะค่ะจากนั้นเราจะมาตัดเอา ก้านที่สวยๆนะคะ ก้านสวยๆใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดไปเท่าที่เราจะทำ กินนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะนำเกลือลง น้ำเลยค่ะ เพราะว่าเราจะตัดว่านหางจระเข้ลงไปนะคะตัดเป็นท่อนๆค่ะท่อนประมาณนี้ แช่ในน้ำเกลือ ค่ะจากนั้นเราก็จะปอกเปลือกเขียวๆออกให้หมดนะคะ ปอกออกให้หมดเลยค่ะ สรรพคุณเขาเยอะมากเลยค่ะ ค่ะจากนั้นวางพักไว้ค่ะ เราก็จะปอกไปจนกว่าจะหมดค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะใช้แป้งมันล้างค่ะ ค่ะใส่น้ำนิดนึงค่ะแล้วก็ขยำกับแป้งมันค่ะ ค่ะจากนั้นล้างออกหลายๆน้ำนะคะจนกว่าจะ เมือกลื่นๆเขาจะหมดนะคะ ค่ะจากนั้นล้างน้ำเปล่าออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างเมือกออกหมดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีความลื่นหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะ พอแค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ใสๆแบบนี้ค่ะ นี่ไม่มีเอ่อเมือกเขาแล้วนะคะ นี่ล้างสะอาดดีแล้วนะ จากนั้นให้เราหั่นเป็นพอดีคำนะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ พอดีคำ ใส่ถ้วยไว้ค่ะ หั่นประมาณนี้พอดีคำ ไม่มีความเหนียวแล้วนะคะ ไม่มีเมือกมีความเหนียวแล้วนะ เราล้างสะอาดดีแล้ว ค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะ นี่ก็น่าจะได้สักสองถ้วยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำแดงลงไปค่ะ เพื่อที่จะได้กินได้ง่ายๆนะคะ มากน้อยตามชอบค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ เรียบร้อยค่ะ รับประทานได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันค่ะ ทานง่ายมากค่ะ เขาก็จะกรุบๆนะคะ ไม่มีกลิ่น เอ่อ เป็น เหม็นเขียวเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ